ต้นตระกูลไทย ใจท่านเยี่ยมหา รักษาดินแดนไทยไว้ให้ลูกหลาน สู้จนสูญเสีย แม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมบ้าน เมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเราเหมือนดังพงเผ่า ต้นตระกูลไทย
สืบเนื่องจากประเทศเพื่อนบ้าน นำเรื่องเขตแดนขึ้นฟ้องศาลโลก ศาลเลื่อนการตัดสินมาหลายครั้ง ท้ายสุด ปิดรับข้อมูลวันที่ 21 มิถุนายน 2555 นี้ และจะตัดสินปลายปีหน้า ซึ่งมีแนวโน้มจะเหมือนคดีปราสาทเขาพระวิหารในปีพ.ศ. 2505 แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน และช่อง 13 สยามไทย นำโดยหม่อมหลวงวันวิภาจรูญโรจน์ อาจารย์สมบูรณ์ทองบุราณ อาจารย์ชัยวัฒน์สินสุวงศ์ และอาจารย์ได้ฤกษ์หมื่นนาอาน โดยจะนำรายชื่อประชาชนคนไทยที่รักแผ่นดิน รักสถาบัน รักความยุติธรรม คัดค้านศาลโลก ในวันที่ 12 มิถุนายน 2555 ขบวนการเสรีไทยได้เกิดขึ้นอีกครั้ง หากท่านไม่ติดภารกิจใด ร่วมกันปกป้องแผ่นดินไทย ด้วยการไปยื่นคัดค้านศาลโลก ณ กรุงเฮก ประเทศเนเธอร์แลนด์
เหมือนดังพงเผ่า ต้นตระกูลไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินที่ร่วมกันรณรงค์ในการปกป้องอาณาเขตประเทศไทยใช้หนึ่งเสียงของท่านในการที่จะปฏิเสธอำนาจศาลโลกอยู่ในเวลานี้นะครับพบกับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพฤหัสบดีกับสาระการเมืองที่ให้หลักคิดในมุมมองของท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนายพลคนกล้าของพี่น้องประชาชนนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นโอกาสพิเศษ
ครับ
ที่ ท่านนายพลเองท่านก็ได้มองว่าพี่น้องประชาชนหลายท่านที่สอบถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ เป็นห่วงชาติบ้านเมืองเนื่องจากชาติบ้านเมืองประสบปัญหา มากมายทั้งในเรื่องของสินค้าราคาแพงปัญหาดินแดนปัญหานักการเมืองโกงกิน แล้วหลายท่านก็เป็นห่วงว่าประเทศชาติบ้านเมืองจะไปรอดอยู่รอดปลอดภัย หรือไม่แล้วก็มีหลายท่านได้ช่วยกันวิเคราะห์ในหลายมุมมองไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคมเศรษฐกิจการเมือง แต่ในวันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่นายพลคนกล้าของพี่น้องประชาชนก็ได้เปิด ศักราชในการที่จะมองอนาคตไปข้างหน้าโดยผ่านศาสตร์หนึ่งที่พี่น้องอาจจะรับทราบดีอยู่แล้วคือศาสตร์แห่งโหราศาสตร์ ที่จะมองถึงการก้าวไปข้างหน้าจากพลังธรรมชาติว่าอนาคตของประเทศชาติเราจะไป รอดปลอดภัยหรือไม่นะครับกับมุมมองของอีกสองท่านก็คือท่าน อดีตสมาชิกวุฒิสภาท่านอดีตสววรินทร์เทียมจรัส แล้วก็ท่านคุณหมอป้องป่วยซึ่งพี่น้องทราบดีแล้วนะครับคืออาหมอสุวัฒน์สินสุวงศ์นะครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ ครับ คือประเด็นวันนี้เข้าใจว่าพี่น้องคงติดตามตั้งแต่เปิด โฆษณาไปแล้วนะครับว่า วันนี้มันถึงทางตัน ถึงภาวะที่วิเคราะห์กันแล้ววิเคราะห์กันอีกแล้วถึงภาวะที่ดวงเมืองกำลังจะ พูดคุยกันถึงจุดที่ว่าต้องวัดดวงกันไหม แล้วประเทศชาติจะไปถึงจุดไหนนะครับมีการพูดถึงดวงเมืองที่กำลังถึงทางตีบตันมีการพูดถึงทักษิณที่มีการพูดที่ราชประสงค์ถึง สิ่งที่ต้อง ลงจากเรือสิ่งที่ต้องขึ้นเขา ตรงนี้อยากเริ่มต้นจากที่ท่านพลเอกบรรวิเก่งเรียนท่านมองว่าวันนี้พี่น้องประชาชนมองบ้านเมืองด้วยความเป็นห่วง บ้านเมืองจะไปรอดไหมครับ
ก็ทำตามคำเรียกร้องนะครับเพราะว่าสถานการณ์วันนี้รัฐสภาก็พึ่งไม่ได้
ครับ ครับ
ท่านดูสิครับประธานรัฐสภาเป็นยังไงไปกราบไข่ฮุนเซน
ครับ ครับ
เห็นไหมครับ ในสภา ไม่ใช่ธรรมดานะครับหลุดคำหยาบด่ากันไอ้ตัวนั้นเลย
ครับ
โอ้โหแบบเละเทะ ฝ่ายบริหารราชการแผ่นดินก็หน้าด้าน
ครับ
ทำมันทุกอย่าง ขนาดธนาคารโลกบอกเศรษฐกิจเมืองไทยแย่ผลเกิดจากน้ำท่วมผลเกิดจากสึนามิมันยังบอกเศรษฐกิจดี
ครับ
เอาของมันดีครับ <laughs> ธนาคารโลกบอกว่าให้ลดโครงการประชานิยมมันเพิ่ม
ครับ
เอาสิครับพี่น้องประชาชนก็ไม่มีทางออก ก็คุยกับผมว่า ไม่มีทางไปแล้ววัดดวงดีกว่า <laughs> วัดดวงนี่วัดดวงเนี่ยแหมเรื่องดวงผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ครับ
ก็เลยต้องรบกวนท่านสววรินทร์แล้วก็คุณหมอสุวัฒน์ออกมาช่วย
ครับ
เพราะทำไมท่านรู้ไหมครับ ดวงเนี่ย เป็นวิชาสถิติอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่ละ ดวงดาวมีคุณสมบัติในตัวเองเป็นแต่เพียงท่านจับเอามารวมกันและอ่านให้ออก
ครับ
ดูยศศักดิ์ดูหลักฐานให้ดูอาทิตย์
ครับ
ดูรูปร่างใจจิตให้ดูจันทร์ดูความกล้าหาญขยันให้ดูอังคาร
ครับ
ดูความคิดอ่านให้ดูพุธ
ครับ
ปัญญาบริสุทธิ์ให้ดูพฤหัสดูกิเลสดูสมบัติให้ดูสุข
ครับ
ดูสุขดูทุกข์ให้ดูเสาร์ดูความมึนเมาให้ดูราหู ถ้าจะดูความยืนยาวของอายุก็ให้ดูดาวเกตดูเหตุอาเพศภัยให้ดูมฤตยู
ครับ
จบแล้วมีอยู่10ดวงนี่เอง
ครับ
นะครับแล้วเมื่อกี้ผมได้รับความรู้จากท่านสววรินทร์ว่า ดวงเมืองเนี่ย มนุษย์สร้าง
ครับ
แต่ดวงคนเนี่ยเทวดาสร้างเพิ่งถึงบางอ้อว่าเพราะดวงเมือง
ครับ
เราจะสร้างเมืองสร้างบ้านเมื่อไหร่เราก็ไปเขียนดวงได้เห็นไหมครับแต่ดวงเราเกิดไม่มีทางเลยคือเทวดาเลือกไม่ได้ครับเลือกไม่ได้เลือกไม่ได้
ครับ เราเลือกไม่ได้ใช่ไหม ครับ ครับ
ก็วันนี้ แฟนช่อง13เรียกร้องว่าวัดดวงกันดีกว่าก็จะวัดให้เห็นจะจะ
ครับ
ว่าเป็นอย่างไรมาอย่างไรดวงเมืองเป็นอย่างนี้ ดวงคนที่มีอิทธิพลต่อประเทศมากแล้วอยู่ในเมืองไม่ได้เป็นอย่างนี้
ครับ
ต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นนะครับก็อยากจะให้ท่าน ผู้รู้ทั้งสองท่านท่านสววรินทร์กับท่านคุณหมอมีคนถามผมหลายคนว่าเอ๊ะคุณหมอตกลงท่านเป็นหมอแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนดูผมบอกทั้งดูทั้งไทยอะครับเพราะว่าเป็นมันสองอย่างเลยนะครับ
ครับ ครับ ซึ่งที่จริงท่านประธานเองก็มีความรู้ในเรื่อง ศาสตร์ด้านโหราศาสตร์อยู่
ครับ
แล้วก็มีประเด็นที่พี่น้องมักจะพูดถึงพื้นฐานดวงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นความเป็นไปในอนาคตดีหรือร้าย
ครับ
ซึ่งตรงนี้ถ้ามองจากที่ท่านนายพลมองแต่ต้นเนี่ยท่านมองว่าณสถานการณ์วันนี้ดวงเมืองเนี่ย มันตันไหมครับ มันจบหรือว่ามันจะมีทางรอดนะ
ผมว่ามีทางรอดนะครับ
ครับ
รอดอย่างไร
ครับ
ถามท่านสววรินทร์เทียมจรัสเชิญเลยครับท่านครับ
ครับ
ครับ คือวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ
ครับ
ก็เป็นวันครู
วันครูครับ
เป็นวันที่เราควรจะได้ศึกษาหาความรู้ด้วยกัน
ครับ
ก็ต้องออกตัวก่อนนะครับผมไม่ใช่หมอดู นะครับ จริงๆแล้ววิชาโหราศาสตร์เนี่ยเป็นวิชา1 ใน 10นะครับของผู้ที่จะทำหน้าที่ปกครองบ้านเมืองในอดีต
ครับ
ชนชั้นปกครองนี้ต้องถูกบังคับให้เรียน และวิชานี้จะบูรณาการคือดวงดาราศาสตร์
ครับ
สถิติ จิตวิทยาอาจารย์หลายๆอย่างเนี่ยรวมกันทั้งหมดไว้ ในวิชานี้
ครับ
แล้วก็นำเอาศิลปะทั้งหมดเนี่ยมาเป็นคำพยากรณ์ ฉะนั้นมันก็จะมีการถ่ายทอดมาในเชิงของวรรณกรรมทางโหราศาสตร์เนี่ยมากมายนะครับ
ครับ
ที่จะถามว่าวันนี้เราจะมาดูว่า บ้านเมืองเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะรอดไหม
ครับ
สิ่งที่เราจะยึดหลักในฐานะที่เราจะใช้วิชาโหราศาสตร์เนี่ย เป็นตัวไขเข้าไปเนี่ยนะครับ
ครับ
เราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องใช้ดวงเมือง หลายคนก็ได้ยินเนี่ยดวงเมืองดวงเมืองดวงอะไรวะ <laughs> นะครับ
ครับ
ดวงเมืองเนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็คือแผนที่ ที่แสดงทิศทางของประเทศ
ครับ
นะว่าจะไปทางไหน แล้วก็พูดถึงความดำรงอยู่ของสถาบันหลักของประเทศ มีชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์นี่คือสถาบันหลักที่ต้องอยู่ ความมั่นคงของคนในชาติ ความมั่นคงของทรัพยากร เพศภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น ในประเทศทั้งหมด แล้วก็ ในการวางดวงเมืองเนี่ยเราก็จะกำหนดว่า ดวงเมืองแต่ละดวงเนี่ย เรามุ่งทำอะไร
ครับ
ตัวนั้นคือส่วนที่จะถูกกำหนดว่า เราจะวางตำแหน่งของดวงดาวต่างๆไว้ตรงไหนอยู่ทิศไหนแล้วทิศไหนจะมีเพศภัยที่จะเกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็จะแก้ยังไงฉะนั้นการวางดวงเมืองนี่ครับหรือการเขียนดวงเมืองเนี่ยหรือการกำหนดดวงเมืองเนี่ยเป็นศิลปะชั้นสูง
ครับ
วันนี้เองถ้าบอกถามว่าวันนี้เราจะดูว่าประเทศไทยรอดไม่รอดเนี่ย ตัวไขของเราก็คือ ดวงชะตากรุงเทพพระมหานคร
เมืองหลวง
เมืองหลวงของเรานะครับ
ครับ
ดวงของกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
กำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 เมษายนนะครับ 2325 เวลาที่ถ้าเป็นดวงกำเนิดของคนก็คือวันตกเวลาตกฟากคือ
ครับ
6:54 น.ซึ่งตรงวันกับวันอาทิตย์ ปีขาน
ครับ
นะครับขึ้น 10 ค่ำ วันนั้นเองนะครับผู้ที่วาง กำหนดดวงสยามประเทศนะครับ
ครับ
คือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ
ครับ
เราก็จะไปดูว่าในวันนั้นประเทศไทยมีอะไรที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราเพิ่งผ่านพ้น สงครามนะครับคือกรุงแตกเมื่อพ.ศ. 2310 แล้ว 15 ปีที่เราพยายามที่จะรวบรวมแว่นแฟ้นทั้งหมดเนี่ยในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ย
ครับ
เราถึงมาตั้งกรุงเทพมหานคร สิ่งสำคัญที่สุดในการตั้งดวงเมืองและการเขียนเมืองในครั้งดวงเมืองครั้งนั้นนะครับ คือความอยู่รอดของประเทศสยาม ฉะนั้น เราจะมาตามกันนะครับจากดวงเมืองอันนี้ ที่ถูกกำหนดแล้วนี่ครับดวงเมืองกรุงเทพมหานครที่เขียนแล้วนี่คือดวงตรงนี้นะครับเดี๋ยว ทางกล้องดูนิดนึง
อันนี้เป็นพื้นฐานของดวงที่ถูกวาง
วางไว้เมื่อวันที่ 21 เมษายนนะครับ
ครับ
ครับ ในดวงนี้เราจะวางลัคนาไว้ที่ราศีเมษนะครับที่มีเลข1นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เวียนไปทางซ้ายนะครับดาวต่อไปคือดาวอังคารนะครับ ต่อไปที่เราเห็นคือสีอีกตัวหนึ่งสีน้ำเงินนั่นคือพระเกศกับละมฤตยูเนี่ยเรามาเพิ่มทีหลัง
ครับ
นะครับต่อไปคือเลข2นะครับพันธุนะครับ
ครับ
แล้วก็ต่อไปจะเห็นเลข5กับเลข7นะครับในเรือนสุภะนี่ครับนี่คือดาวพฤหัสกับดาวเสาร์นะครับแล้วในเรือนวินาศจะมี4 6 8นะครับ วันนี้เองนะครับผมจะให้ดูนะครับ เลข1นี่ครับ ถ้าเราดูชาตินะครับดู ชาตินะครับเลข1นี่คือพราหมณ์
ครับ
นะครับพราหมณ์ก็คือ ชมพูทวีปนะครับ
ครับ
พอเราดูเลข2นะครับเลขต่อมาครับเลข3ครับเลข3นี่ เลข2นี่คือฝรั่งครับ
ครับ
แล้วฝรั่งจะอยู่ในเรือนในเรือนพันธุนะครับ เลข3คือมอญครับประเทศมอญนะครับชาติมอญนะครับ
ครับ
เลข4คือลาวนะครับ เลข5พม่านะครับเลข6ไทยนะครับเลข7แขกนะครับแขกก็คือหมายถึงกลุ่มอาหรับด้วยนะครับ แล้วก็เลข8จีน
ครับ
อาการวางดวงทั้งหมดจะเห็นว่า ในเนื่องจาก พระพุทธยอดฟ้าเนี่ยท่านเป็นนักรบ
ครับ
แล้วท่านประเมินศึกสงครามมาทั้งหมดแล้ว ประเทศที่กวนใจที่สุดนะครับ ก็คือ ลาว นะครับตอนนั้นลาวนะครับ แล้วก็จีน
ครับ
แล้วก็คนไทย
ครับ
คนไทยนะครับ
ก็คือแว่นแคว้นต่างๆกลุ่มต่างๆที่อยู่ในประเทศไทย
แปลกใจไงแปลกใจว่าทำไมวางคนไทยไว้ที่เรือนนี้เพราะคนไทยน่ะป่วนทุกที
ครับ ครับ
แล้วดาวศุกร์ตัวนี้เองนะครับ
ครับ
เป็นดาวที่ป่วนมาตลอดตั้งแต่ 21 เมษายน 2325 มาจนปัจจุบันนะครับ
ครับ
คือคนในประเทศได้ป่วน
ครับ
บ้านอื่นเมืองอื่นเขาไม่ค่อยป่วนทางบ้านเราเนี่ยคนในประเทศเราป่วนนะครับท่านวางไว้ในเรือนวินาศ
ครับ
เราจะเห็นว่าหลังจากวางแล้วมาถึงรัชกาลที่3นี่ครับ
ครับ
ลาวเป็นกบฏครับ กบฏอนุวงศ์
ครับ
จีนแผ่ครอบคลุมอำนาจเข้ามาในเอเชียใต้ทั้งหมดที่เห็นท่านวางนะ
ครับ
บ้านตั้งแต่ปีนั้นนะครับ ส่วนมาเอาทหารนะครับเอาดาวอังคารเนี่ยคือดาวมอนนะครับ
ครับ
มอนนะครับมอนเนี่ยอยู่ในเรือนทหารอยู่ในเรือนกระดุมพระ
ครับ
ศึกษาประวัติศาสตร์ตั้งแต่ พระนเรศวรประกาศอิสรภาพเนี่ยมอญอยู่กับไทยตลอด
ครับ
มอญอยู่กับเราตลอดท่านั้นจะอยู่ในเรือนกระดุมพระ
ครับ
นะครับนะฮะต่อมาเรือนพันธุคือเรือนเลข2เมื่อกี้เราบอกเลข2ท่านวางฝรั่งนะฮะไว้ที่เรือนพันธุ
ครับ
ถ้าคิดว่า ต่อไปในภายหน้านะครับ ยุโรปอเมริกาเนี่ยจะช่วยกิจการของประเทศบ้านเมืองเราก็จะเห็นเลยครับ หลังจากเรารัชกาลที่ 4 เราเริ่มเจริญสัมพันธไมตรีกับทางยุโรปทางอเมริกา และเราก็ได้ใช้อำนาจตรงนี้ในการต่อรองตรงตอนสงครามโลกครั้งที่2รวมตลอดถึงในรัชกาลที่ 5 ที่เราเสียดินแดน
ครับ
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับต่อมาเรามาดูว่าต่อมาวาง 5 และ 7 นะครับ ไว้ที่เรือนสุภะนะครับ5 และ 7นี่คือพม่านะครับ กับแขกครับ
อาหรับครับ
อาหรับนะครับ